สวัสดีค่ะ ทุกคนสวัสดีเช้าวันจันทร์นะคะ วันนี้ก็เป็นวันหยุดเนาะวันจันทร์ที่ 14 สิงหาคม 2566เนาะวันนี้น่าจะเป็นวันหยุดชดเชยนะคะทุกคน หยุด เยอะมาก <laughs> วันนี้ อ่ะ มาดูแนวทางหุ้นมัดรวมนะคะที่ยิ่งหุ้นมัดรวมให้แอดให้แต่เช้าเลยนะคะ ตั้งแต่ ก่อนกี่โมงอะนะคะแอดให้ไปแต่แอดให้ในกลุ่มนะคะ วิ่งรูด7กับ9นะคะ วิ่งรูด7กับ9ตอนเช้าเช้าเลยนะคะตื่นมาเพราะว่าแอดลงแนวทางให้ไม่ทันนะคะ ส่วนใครจะเข้ากลุ่มนะคะ ก็ไม่ได้เสียอะไรนะคะ เพราะว่าแอดก็ทำไว้เผื่อแอดลงไม่ทันประมาณนี้ค่ะเผื่อทุกคนก็บางคนเขาเล่นแต่เช้าตั้งแต่ตี 5นะคะ เดี๋ยวแอดปักลิงก์กลุ่มลงให้ข้างล่างนี้นะคะ แต่ว่าก็อย่าลืมกลับมาดูคลิปของแอดด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะเผื่อแอดจะมีรายได้ ในช่วงนี้ก็รายได้ไม่ถึงวันละบาท <laughs> ทั้งไม่ได้ค่อยได้ลงคลิปนะคะ ทั้งคนก็ไม่ได้เข้ามาดูนะคะ YouTube เขาก็จะไม่ดันให้นะคะอ่ะมาดูของวันนี้นะคะเผื่อใครไม่ทันเนาะ ดาวโจนส์วันนี้ตัวเด่นแอดให้7 9 2 3 0 8นะคะวง วิ่งรูด7กับ9วันนี้แอดให้ฟัน 7รอบเช้านะคะ แล้วก็ฟา9รอบบ่ายนะคะ9รอบบ่ายเนาะ อ่ะ จับวินในตารางก็จะมี 2772 7337 2332 9009 6776 9669 1221 แล้วก็ 9449 นะคะ เบิ้ลก็จะมี 9900ส่วนตัวเจาะก็จะมี 2772 7337 2332 9009 นะคะทุกคน หรือใครจะวินในตารางก็ได้นะคะจะวินในตารางที่จะให้นะ แต่ว่าแอดก็เน้นวิ่งรูด7กับ9ฟัน7รอบเช้า9รอบบ่าย หรือใครจะฟันทั้ง2รอบก็ได้นะ แต่วันนี้2ก็ไม่เยอะนะคะ ทุกคนลองติด2ไว้บ้างก็ได้นะคะ เพราะว่าตามที่แอดคำนวณ2มาเยอะมากนะคะ โอเคค่ะ โชคดีกันทุกคนนะคะ ร่ำร่ำรวยๆ ถูกหวยรวยทรัพย์กันตั้งแต่หุ้นรอบเช้า จนถึงหุ้นรอบดึกนะคะ เมื่อเช้าดาวโจนส์ก็เข้าวิ่งรูด9แอดให้วิ่งรูด9นะคะ9กับเท่าไหร่นะ เขาเข้า99นะคะ99เด้งเลยนะคะทุกคน โอเคค่ะ เดี๋ยวไม่ทันหุ้นนะคะ โชคดีกันทุกคนนะคะ ร่ำร่ำรวยๆทุกคนจ้า